พื้นที่ก่อสร้างบริเวณเกาะกลางถนนพระรามสี่แต่เดิมคือเส้นทางรถไฟสายปากน้ำทางรถไฟแห่งแรกของไทยที่ดำเนินการโดยเอกชนโดยมีอาคารไม้นามว่าสถานีหัวลำโพงทำหน้าที่เป็นต้นทางเดินรถก่อนที่กิจการรถไฟจะขยายตัวขึ้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีดำริให้ก่อสร้างสถานีอีกแห่งตั้งอยู่ไม่ไกลกันนักมีนามเรียกขานสถานีรถไฟกรุงเทพและเปิดใช้งานวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในรัชสมัยรัชกาลที่ หก ก่อนที่อีก สี่สิบสี่ ปีต่อมารัฐบาลในขณะนั้นได้ยกเลิกกิจการรถไฟสายปากน้ำและก่อสร้างถนนทับเส้นทางเดิมทำให้อาคารไม้ที่ชื่อสถานีรถไฟหัวลำโพงสิ้นสุดการทำหน้าที่ทันทีแม้ตัวอาคารจะหายไปแต่เสียงเรียกขานหัวลำโพงยังคงอยู่ในใจของผู้คนและใช้เรียกอาคารทรงโค้งครึ่งวงกลมแบบศิลปะเรเนซองส์โดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนแห่งนี้จนติดปากรถไฟหลากหลายรูปแบบที่หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนสลับรางเข้ามารับความหวังของผู้โดยสารที่ต้องการให้ม้าเหล็กแต่ละขบวนพาพวกเขาไปสู่จุดหมายปลายทางวันละไม่ต่ำกว่า สองร้อย ขบวนคือสิ่งยืนยันความสำคัญในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งผู้คนไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วไทยท่ามกลางการพัฒนาที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาถึงแม้ว่าในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าสถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่าหัวลำโพงแห่งนี้นะครับอาจถูกลดบทบาทในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางรางของประเทศแต่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่าจะยังคงใช้งานต่อไปโดยอาจมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบตามความเหมาะสมเพื่อคงให้สถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าแห่งนี้ยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไปครับเมื่อการเดินทางขยายตัวสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนามเรียกขานติดปากอาจรองรับได้ไม่เต็มที่ประกอบกับตลอดการเดินทางพบอุปสรรคจากการจราจรและกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การเดินรถล่าช้ากว่าตารางเดินรถแนวคิดของการย้ายศูนย์กลางการขนส่งทางรางจึงถูกมองไปที่ย่านบางซื่อที่จะเชื่อมต่อระบบขนส่งอื่นๆอย่างรถไฟฟ้าโดยในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าจะมีสถานีกลางบางซื่อเป็นจุดเชื่อมต่อและรองรับขบวนรถไฟจากหัวลำโพงมากถึงร้อยละเก้าสิบ
ภายใน สองสาม ปีข้างหน้าเนี่ยครับเมื่อมีการเปิดใช้สถานีกลางบางซื่อ นะครับจำนวนรถที่ออกส่วนใหญ่เนี่ย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไปอยู่ที่นู่นหัวลำโพงเนี่ยเรายังคงเอก รักษาเอกลักษณ์ไว้อาจจะ จัดในเรื่องของการเดินรถคือท่องเที่ยวครับซึ่งการรถไฟมีแผนที่คิดว่าคือพูดง่ายๆว่าเราก็ไปดูงานที่ญี่ปุ่นมา สองสาม ครั้งเราได้เห็นไอเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถท่องเที่ยวนะครับรถ ที่ว่าเอามาในเรื่องของการให้บริการที่เป็น premium class เราก็อาจจะมาใช้ที่นี่ซึ่งมันอิงกับความเป็นประวัติศาสตร์ของหัวลำโพงไว้
โดยความคืบหน้าของงานก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อยังล่าช้ากว่าแผนงานร้อยละ ยี่สิบ การรถไฟจึงได้เตรียมเจรจากับผู้รับเหมาก่อสร้างเร่งปรับแผนเพื่อให้ศูนย์กลางการคมนาคมแห่งใหม่เกิดขึ้นได้ทันเวลา
ภาพรวมก็ยังถือว่าช้ากว่าแผนแต่ขณะนี้นะครับผมได้เชิญบริษัทผู้รับจ้างเนี่ยมาปรับแผนการดำเนินงานใหม่ทั้งหมดนะครับก็โดยมีการ request คือขอเขานะครับว่าขณะนี้บางจุดเนี่ยคือก็อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของหนึ่งจำนวนคนจำนวนเครื่องมือเครื่องจักรที่จะเข้าไปนะครับเพื่อพยายามจะเร่งในเรื่องของระยะเวลาที่เสียไปเนี่ยกลับเข้ามาให้อยู่ในกรอบระยะเวลาให้ได้
ช้ากว่าแผนสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ช้าอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผู้ว่าการรถไฟยังบอกด้วยว่าในช่วงที่สถาปัตยกรรมอายุหนึ่งศตวรรษแห่งนี้ยังทำหน้าที่เป็นฐานขนส่งผู้โดยสารวันละหลายหมื่นคนไปกับขบวนรถที่มีมากกว่า สองร้อย ขบวน การรถไฟก็ต้องพัฒนาพื้นที่ให้ผู้ใช้บริการพึงพอใจมากที่สุดทั้งระบบปรับอากาศห้องสุขาระบบไฟฟ้านอกเหนือจากแผนที่ต้องเร่งเดินหน้าเข้ามาเสริมการทำงานของการรถไฟให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น